คือกระเทียม มันง่ายมากเลย มันเป็นสมุนไพรที่อยู่ในครัวของเรานะคะ กระเทียมเนี่ยโค้ชนำภาพข้างล่างที่มาให้พวกคุณดูนะคะ ถ้าเราไปดูประวัตินะคะ โค้ชเพิ่งกลับมาจากอียิปต์ โค้ชไปอียิปต์สองสัปดาห์ค่ะ ก็ได้ข้อมูลได้อะไรดีๆมา ก็สนใจเรื่องการ healing การเยียวยา แล้วก็การใช้สมุนไพร การใช้น้ำมันหอมระเหยของอียิปต์โบราณนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำข้อมูลตรงนี้มาฝากว่าทางอียิปต์โบราณเนี่ยเขาใช้กระเทียม ในสมัยอียิปต์โบราณนะคะ มีการแจกกระเทียมดิบให้กับผู้ป่วยโรคหอบหืดและผู้ที่มีปัญหาหลอดลมและปอด ในระหว่างการก่อสร้างพีระมิด คนงานได้รับกระเทียมทุกวัน เพื่อให้พวกเขามีพลังและความแข็งแกร่งในการทำงานและทำงานได้ดี และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในหลุมฝังศพของชาวอียิปต์แล้วก็กษัตริย์นะคะ กษัตริย์รวมทั้งกษัตริย์ตุตันคาเมน ซึ่งเป็นที่โด่งดังนะ ตุตันคาเมน ซึ่งโค้ชก็ได้ไปดูหลุมฝังศพของตุตันคาเมนมาด้วยนะคะ ในการค้นพบนะคะ ในหลุมฝังศพของชาวอียิปต์แล้วก็กษัตริย์ต่างๆเนี่ย เขาค้นพบว่ามีซากมีกลีบกระเทียมใส่ลงไปในนั้นด้วย แสดงว่ามันต้องเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่มีการทำ mummification คือมัมมี่พวกเราทราบกันเนาะ ชาวอียิปต์จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีค่าที่เขาจะใส่ลงไปในหลุมฝังศพค่ะ ในโลงศพเนาะ ก็จะมีพวกทอง มีสิ่งจำเป็นสิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าหลังความตายจะได้นำไปใช้นะคะ และหนึ่งในนั้นคือกระเทียม และไม่ใช่มีกระเทียมอย่างเดียว มีหลายอย่าง แต่วันนี้โค้ชอยากจะหยิบตัวที่สำคัญมาก แล้วก็หาง่ายได้มากๆในครัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะทานกระเทียมดิบมากขึ้น ไม่ใช่ไปทอดหรือเจียวกระเทียมอย่างนั้นในน้ำมันนะคะ แบบ deep fry อย่างนั้น มันไม่ได้เกิดประโยชน์ค่ะ มันได้แค่ความอร่อยเท่านั้น แต่มันเกิดโทษมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทานก๋วยเตี๋ยว เราสามารถที่จะเปลี่ยนทีละนิดได้ เปลี่ยนจากการใช้กระเทียมเจียวมาเป็นกระเทียมสับสดๆ แล้วก็โรยหน้าดีกว่านะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทานอาหารของเราได้ในชีวิตประจำวันนะคะ กระเทียมเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติ โดยที่คุณไม่ต้องไปทานยาแอนติไบโอติกส์ เวลาที่คุณมีไข้ หรือเกิดการอักเสบ กระเทียมแก้อักเสบได้อย่างดีมาก คุณอาจจะต้องทานมากขึ้น ทีนี้ทานมากขึ้นเนี่ย มันก็ทานยากใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุน กลัวปากเหม็น หรือเด็กไม่ชอบทานกระเทียม คุณสามารถที่จะทานกระเทียมสกัดมาในรูปแบบสดๆได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ โค้ชคิดว่าคุณภาพของสมัยนี้ในการสกัดกระเทียม แล้วเขาดึงสารอะลิซินจากกระเทียมมาเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างมาก มันดีกว่าการที่ไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าการที่จะทานกระเทียมให้ได้โดสในระดับเป็นยาปฏิชีวนะ คุณจะต้องทานกระเทียมประมาณอย่างน้อยก็ สองร้อย กรัม สองร้อย กรัม สอง ขีด คุณลองไปชั่งดูนะคะว่ากระเทียมสดเนี่ย สอง ขีดเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ ทีนี้สำหรับคนที่อ่ะทานทุกวันอยู่แล้ว เราได้ประโยชน์ตรงนั้นอยู่แล้ว ถ้าทานไม่ถึงนะคะ อ่า จะทานเสริมเป็นเม็ดได้ไหม ได้นะคะ คุณก็ดูกระเทียมสกัดที่คุณภาพสูงๆ ซึ่งเขาจะมีกลิ่นน้อยลง แต่ว่าเขาจะมีสารที่เป็นประโยชน์อย่างมากๆ ก็คือสารอะลิซินตัวนี้นะคะ อ่า สำหรับโค้ชนะคะ พอรู้ว่ากระเทียมมีประโยชน์มากๆ แล้วบางทีเราไม่สามารถที่จะทานกระเทียมได้ตลอดเวลา อย่างเช่นเวลาที่เราเดินทางเนี่ย เราสามารถที่จะเอากระเทียมไปด้วย กระเทียมเม็ดอัดเม็ดนะคะ ซึ่งของบริษัทแช็คลีเนี่ยโค้ชก็มีจำหน่ายให้ถ้าคุณสนใจนะคะ กระเทียมเป็นยาปฏิชีวนะ บรรเทาอาการหอบหืด เพราะฉะนั้นเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นโรคหอบหืดหรือเป็นแอสมานะคะ หรือเป็นหวัดเจ็บคอนะคะ นี่ก็เพิ่มนะคะ จะให้เจ๋งสุดๆเลยนะ โค้ชจะบอกสูตรนะคะ จดนะคะ สูตรนี้นะคะ เราเรียกว่า ไฟว์ ดี Detox เป็นสูตรที่ช่วย Detox ร่างกาย แล้วก็ช่วยช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ คุณเอากระเทียมมา คั้นสกัดแยกกาก เอาสักสองกลีบนะคะ สองกลีบคั้นสกัดแยกกาก แล้วก็มีขิง กระเทียม ขิง น้ำผึ้ง แล้วก็มะนาว สี่อย่างเท่านั้นนะคะ สี่อย่างเท่านั้นเอง นี่คือสูตร ไฟว์ ดี Detox ถ้าคุณคั้นยากมาก ไม่มีเครื่องคั้นสกัดแยกกากนะคะ ร้านของเราก็มีบริการนะคะ โค้ชพยายามที่จะหาหลายๆอย่างนะคะที่บริการให้พวกเรานะคะ ที่เมืองไทย คุณสามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ เราก็มีให้นะคะที่ทักมานะคะที่ at natalie organic นะคะ สำหรับคนที่อยากได้น้ำคั้นสกัดตัวนี้นะคะ ไฟว์ ดี Detox เรามีบริการให้นะคะ เป็นแบบ Organic สำหรับคนที่อยากได้กระเทียมอัดเม็ดนะคะ ก็ทักมาที่ at natalie health shop นะคะ โค้ชก็พยายามที่จะหาอะไรดีๆมาให้พวกเรานะคะ ทักมาได้ทางนี้